สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครู Fern Khaekpanya อีกเช่นเคยนะคะ และเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องการนำรูปสามเหลี่ยมคล้ายไปใช้ในทางคณิตศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนดีกว่านะคะ รูปสามเหลี่ยมสองรูปจะคล้ายกันนะคะ ก็ต่อเมื่อ ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากันเป็นคู่คู่ สามคู่นะคะ แบบนี้นั่นเอง หรือว่า อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากันทั้ง3คู่ แบบนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเช่นเดียวกันนะคะ หรือ อีกข้อหนึ่ง หรือว่า อัตราส่วนของความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากัน2คู่นะคะ และมีมุมระหว่างด้านที่มีอัตราส่วนของความยาวด้านเท่ากันเนี่ยมีขนาดเท่ากัน ก็จะสามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ
เรามาดูตัวอย่างของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ตัวอย่างข้อที่1ค่ะกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง IJ นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง LM ค่ะ LI เท่ากับ4เซนติเมตร IJ เท่ากับ9เซนติเมตร JM เท่ากับ 2.5 เซนติเมตร และ MK เท่ากับ 7.5 เซนติเมตรค่ะ จงหาความยาวของส่วนของเส้นตรง KI นะคะ เราลองมองมาที่รูปของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยรูปนี้ประกอบไปด้วยสามเหลี่ยม2รูปนะคะ ที่มีขนาดต่างกันและทับซ้อนกันอยู่นะคะ สามเหลี่ยมรูปใหญ่รูปนี้เป็นสามเหลี่ยม IJK ค่ะ และสามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ ก็คือสามเหลี่ยม LMK ค่ะ ดูจาก รูปลักษณ์แล้วน่าจะเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ แต่ว่า เราจะใช้คำว่าน่าจะไม่ได้นะคะ เราจะต้อง พิสูจน์ออกมาก่อนว่านี่คือรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะคะ เราลองมาพิจารณากันเลย วิธีทำนะคะ พิจารณาสามเหลี่ยม IJK นะคะ นี่คือสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะ กับ สามเหลี่ยม LMK ค่ะ และนี่คือสามเหลี่ยมรูปเล็กของเรานะคะ จากรูปนะคะ ส่วนของเส้นตรง IJ ค่ะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง LM นะคะ และนี่คือเส้นตัด ตัวนี้นะคะ สิ่งที่เขาบอกใบ้เรามาเนี่ย นั่นก็คือมุม I นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม L นั่นเองค่ะ รูปใหญ่นะคะ นั่นก็คือมุม KIJ ค่ะ มุม KIJ จะมีขนาดเท่ากับมุม KLM นะคะ ที่มุม2มุมนี้เท่ากันนะคะ เพราะว่าถ้ามีเส้น2เส้นที่ขนานกันนะคะ และมีเส้นตัดแบบนี้นะคะ จะทำให้ได้ว่ามุมภายนอกและมุมภายใน นะคะ ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาดูเส้นต่อมานะคะครูเลือกเป็นเส้นตัดเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่า มุม J นะคะ จะมีขนาดเท่ากับมุม M นั่นเองค่ะ ก็จะได้ มุม I J K นะคะ มีขนาดเท่ากับมุม LMK ค่ะ เพราะว่า เส้นสองเส้นขนานกันนะคะ และมีเส้นตัดแบบนี้ เราก็จะสามารถสรุปได้เหมือนกันค่ะว่า มุมภายนอกและมุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ และมุมสุดท้ายนะคะ เป็นมุมนี้นะคะ นั่นคือมุม K ค่ะ มุม K ของเราเนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่ารูปเล็กของเราก็มีมุม K ใช่ไหมคะ รูปใหญ่ก็มีมุม K อยู่ตำแหน่งเดียวกันแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าในรูปใหญ่นะคะ ก็จะเป็นมุม J K I ค่ะ มุม JKI จะมีขนาดเท่ากับรูปเล็กนะคะ นั่นก็คือมุม MKL ค่ะ ที่สองมุมนี้เท่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นมุมร่วมกันนั่นเองค่ะ เป็นมุมร่วมนะคะ ตัวนี้ก็คือมุมเดียวกันเลย ดังนั้นมีขนาดเท่ากันแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็ สามารถสรุปได้แล้วนะคะ ดังนั้น สามเหลี่ยม IJK นะคะ จะคล้ายกับสามเหลี่ยม LMK ค่ะ เพราะ มีมุมนะคะ เท่ากัน 3 คู่นั่นเองค่ะ เมื่อสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันแล้วเนาะ เราก็จะได้ว่าอัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันจะเท่ากันทั้ง3อัตราส่วนนั่นเองค่ะ เราก็จะสามารถหาความยาวด้านที่เราต้องการได้จากตรงนี้นะคะ เราลองมาดูที่รูปของเราอีกรอบนะคะ ก่อนที่จะเขียนอัตราส่วนและแทนค่าลงไปนะคะ สิ่งที่เขาบอกมาแล้วนะก็คือ LI ค่ะ คือ 4 เซนนะคะ IJ 9 เซน JM 2.5 เซนนะคะ และ MK คือ 7.5 เซนค่ะ บางคนบอกว่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้ซ้อนกันอยู่ ซึ่ง จะยากสำหรับการมองนะคะ ว่าแต่ละด้านเนี่ยด้านไหนสมในกัน หรือด้านไหนยาวเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเราก็สามารถวาดรูปแยกออกมาได้เลยนะคะ แยกสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้ออกมาให้เห็นกันชัดๆนะคะ ก็ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวย่อนิดนึง แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนะคะ แยกออกมาให้เห็นเรียบร้อย IJK ค่ะ ด้าน IJ นะคะ ก็คือ 9 เซนค่ะ JK คือ 10 เซนค่ะ เกิดจาก JM นะคะ ก็คือ 2.5 บวกกับ MK ค่ะ คือ 7.5 ก็เลยได้เป็น 10 นะคะ และ KI ที่เราต้องการอยากรู้เนี่ย นั่นก็คือ KL ค่ะ บวกไปอีก 4 นะคะ KL ตรงนี้ เขายังไม่ได้บอกเรามา บวกไปอีก 4 ก็จะเป็นด้าน KI นั่นเองค่ะ รูปต่อมานะคะ รูป LMK ค่ะ LM นะคะ LM เขาก็ยังไม่ได้บอกเรามานะคะ ก็เลยติดไว้อย่างนี้นะคะ MK นั่นก็คือ 7.5 เซนค่ะ และ KL ด้านนี้เราก็ยังไม่มีนะคะ แต่นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะว่า KI ที่เราอยากได้เนี่ย KI ที่เราอยากได้นั่นก็คือ KL บวกไปอีก 4 เซนนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ เราจะต้องหา KL ให้เจอก่อนนั่นเองค่ะว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเราก็มาเขียนอัตราส่วนนะคะ ในที่นี้ครูขอเลือกมาแค่2อัตราส่วนพอเนาะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะเขียนมาทั้ง3อัตราส่วนเนี่ย ยังไงเราก็ต้องเลือกให้เหลือแค่2อัตราส่วนเพื่อที่จะ แก้สมการหาค่าออกมานะคะ อัตราส่วนแรกนะคะ ครูขอเลือกเป็นด้าน JK นะคะ ซึ่งสมในกับด้าน MK ค่ะ ที่เลือกด้านนี้เนี่ย เพราะว่าเขาให้ค่าเรามาครบแล้วนะคะ อีกอัตราส่วนหนึ่งนั่นก็คือด้าน KI ค่ะ ซึ่งจะสมในกับด้าน KL นะคะ ตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ KI ออกมาเนี่ย ยังไงเราก็ต้องทราบ KL ก่อนอยู่ดีนะคะ ดังนั้นเราก็จะเลือกคู่นี้มานะคะ เราก็จะได้อัตราส่วน JK ค่ะ ต่ออัตราส่วน MK นะคะ เท่ากับอัตราส่วน KI ค่ะ ต่อ KL นะคะ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะคะ JK ของเราเนี่ยก็คือ 10 นะคะ MK คือ 7.5 นะคะ KI ของเราก็คือ KL บวก 4 นั่นเองค่ะ ส่วนด้วย KL นะคะ หน้าตาสมการของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็แค่แก้สมการหา KL ออกมานะคะ โดยการคูณไขว้ขึ้นไปก่อนเนาะ ก็จะได้เป็น 10 คูณกับ KL นะคะ ก็จะเป็น 10 KL ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คูณไขว้ขึ้นไปเหมือนกัน ก็คือ 7.5 คูณกับ KL บวก 4 นะคะ เราก็จะได้เป็น 10 KL นะคะ เท่ากับ 7.5 คูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น 7.5 KL ค่ะ บวกกับ 7.5 คูณ 4 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 30 ค่ะ จากนั้นนะคะ KL ของเราเนี่ย อยู่ทั้งสองข้างของสมการเลย ครูก็เลือกกำจัด 7.5 ออกไปนะคะ ดังนั้นก็นำ 7.5 เนี่ยมาลบทั้งสองข้างสมการนะคะ ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น 10 KL ลบ 7.5 KL ค่ะ ฝั่งขวามือจะเหลือแค่ 30 นะคะ 10 KL ลบ 7.5 KL นะคะ จะออกมาเป็น 2.5 KL ค่ะ เท่ากับ 30 นะคะ อยากได้แค่ KL นะคะ ก็นำ 2.5 เนี่ยไปหาร ใช่ไหมคะ ดังนั้น KL ของเรานะคะ จะมีค่าเท่ากับ 12 นั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่เราอยากได้เนี่ย ไม่ใช่ KL ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เราอยากได้เนี่ย นั่นก็คือ KI นะคะ ซึ่ง KI ของเราเนี่ย มีค่าเท่ากับ KL บวก 4 นะคะ เราก็แทนค่าลงไป KL เรารู้แล้วเมื่อกี้ นั่นก็คือ 12 นะคะ 12 บวกไปอีก 4 ดังนั้น KI ของเรานะคะ จะออกมาเป็น 16 นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ความยาว ของส่วนของเส้นตรง KI นะคะ จะเท่ากับ 16 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะกำหนดให้มุม ZXY เท่ากับมุม ZUX ค่ะ YZ เท่ากับ 9 เซนติเมตร ZX เท่ากับ 12 เซนติเมตร และ UX เท่ากับ 24 เซนติเมตรค่ะ จงหาความยาวของส่วนของเส้นตรง XY นะคะ และส่วนของเส้นตรง YU ค่ะ จากรูปนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นสามเหลี่ยม 2 รูปนะคะ นี่คือรูปใหญ่นะคะ คือสามเหลี่ยม UXZ ค่ะ และสามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ นั่นก็คือสามเหลี่ยม XYZ ค่ะ นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาเขียนสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้นะคะ นั่นก็คือ YZ ค่ะ คือ 9 นะคะ ZX 12 เซนนะคะ และ UX คือ 24 เซนนะคะ ได้ตามรูปแบบนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า 2 รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ซ้อนกันอยู่นะคะ และเกิดการกลับด้านกันนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะมองยากสักนิดนึงนะคะ เราสามารถวาดรูปแยกออกมาเพื่อการมองง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะได้สามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ครูก็จะได้ออกมาสามเหลี่ยมทั้งหมด 2 รูปนะคะ นั่นก็คือสามเหลี่ยม U X Z ค่ะ ซึ่ง UX นะคะ มีขนาดเท่ากับ 24 นะคะ ซึ่งเขาบอกมาแล้วนะคะ ZX นะคะ 12 เซนติเมตร และ UZ นะคะ นั่นก็คือ YU ตรงนี้นะคะ บวกไปอีก 9 นะคะ ก็จะได้เป็นด้านนี้นั่นเองค่ะ และสามเหลี่ยมอีกรูปนะคะ สามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งก็คือรูปเล็กนะคะ นั่นคือ x y z ค่ะ มี x y นะคะ ก็คือ x y ติดไว้อย่างนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกความยาวเรามาเนาะ แล้วก็ yz ค่ะ คือ 9 เซน นี่คือเขาบอกมาแล้วนะคะ และ zx นะคะ คือ 12 ตัวนี้เขาก็บอกมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ โจทย์ของเราเนี่ยต้องการหาว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง xy และ yu คือเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เขาอยากได้ส่วนของเส้นความยาวของส่วนของเส้นตรง ดังนั้นเราจะหาได้จากอัตราส่วนของความยาวด้านที่สมในกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังหาแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือไม่นะคะ เพราะโจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ แต่ถ้าโจทย์ไหนนะคะที่กำหนดมาให้แล้วนะคะ เราสามารถหาได้เลยเนาะ แต่ว่าข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดมาให้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาพิจารณากันก่อนนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยมทั้งสองรูปของเรานะคะ ว่าคล้ายกันหรือเปล่านะคะ เริ่มที่สามเหลี่ยมเล็กนะคะ นั่นก็คือสามเหลี่ยม XYZ ค่ะ และสามเหลี่ยมรูปใหญ่คือ UXZ ค่ะ สิ่งที่เราจะพิจารณานะคะ นั่นก็คือในเรื่องของมุมนะคะ รูปเล็กนะคะ มุม x จะมีขนาดเท่ากับมุม u เลยค่ะ ทำไมรู้ว่าเท่ากัน เพราะว่าโจทย์เขาได้กำหนดให้เรามาแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่ามุมของรูปเล็กนะคะ นั่นก็คือมุม ZXY ค่ะ จะมีขนาดเท่ากับรูปใหญ่ นั่นก็คือมุม ZUX นะคะทำอะไรจะต้องมีเหตุผลนะคะ ที่เท่ากันก็เพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้ค่ะมุมต่อมานะคะ มุมต่อมาก็จะเป็นมุมที่สังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยนะคะ ว่าทั้งสองรูปนี้มีเหมือนกันนะคะ อยู่ที่จุดเดียวกันแบบนี้เลยนะคะเป็นมุม Z เหมือนกันแบบนี้ เท่ากันแน่นอนนะคะ รูปเล็กนะคะ รูปเล็กนั่นก็คือมุม Y Z X ค่ะ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับรูปใหญ่นั่นก็คือมุม X Z U นะคะเพราะว่าเป็นมุมร่วมนะคะต่อมามุมสุดท้ายนะคะ มุมสุดท้ายของเรา รูปเล็กก็คือมุม y รูปใหญ่คือมุม x ตรงนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าสองมุมนี้มีขนาดเท่ากันหรือไม่ เพราะเหตุใดคะสองมุมนี้นะคะ มีขนาดเท่ากันอย่างแน่นอนค่ะ รูปเล็กเราก็จะได้ว่ามุม x y z นะคะ จะมีขนาดเท่ากับรูปใหญ่ก็คือมุม u x z นั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าสามเหลี่ยมสองรูปนะคะที่มีขนาดของมุมภายในนะคะ เท่ากันสองคู่แบบนี้แล้วมุมคู่ที่3จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าในบรรทัดสีแดงและสีฟ้านะคะ เราได้บอกแล้วว่า มุม 2มุมนะคะ2คู่เนี่ย มีขนาดเท่ากันแล้วนะคะ ยังไงคู่ที่3ยังไงก็ต้องเท่ากันนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้า เจอแบบนี้แล้วเราก็จะสามารถสรุปได้เลยนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยม XYZ ของเรานะคะ จะคล้ายกับสามเหลี่ยม UXZ ค่ะ เพราะว่า มีมุมนะคะ เท่ากันอยู่3คู่ค่ะ เนื่องจากว่าสามเหลี่ยมทั้งสองนะคะ เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราได้ว่าอัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันจะเท่ากันทุกคู่ค่ะ และ ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะนำมาหาความยาวของส่วนของเส้นตรงที่เราต้องการนะคะ อันดับแรกนะคะครูขอหาเป็น ความยาวของส่วนของเส้นตรง xy ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เราก็จะมาเลือกอัตราส่วนของเรา ครูขอเป็นรูปเล็กต่อรูปใหญ่แล้วกันนะคะ อัตราส่วนแรก ครูขอเป็นด้าน xy ค่ะ คือด้านที่เราต้องการหาค่านะคะ ซึ่ง จะสมในกับด้าน ux ค่ะ และคู่ต่อมานะคะ อัตราส่วนคู่ต่อมาแน่นอนว่าครูจะต้องเลือกในด้านที่เขาให้ค่าเรามาหมดแล้วนั่นเองนะคะรูปเล็กค่ะครูขอเลือกเป็น yz นะคะ ซึ่ง จะสมในกับ xz ในรูปใหญ่ค่ะ เราก็จะได้ อัตราส่วนแรกนะคะก็คือ xy ค่ะ ต่อ ux เท่ากับอัตราส่วนที่2นะคะก็คือ yz ค่ะ ต่อ xz นะคะ เราก็แทนค่าลงไปนะคะ xy เราก็ติดไว้อย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ ux ของเรารู้แล้วนั่นก็คือ 24 ค่ะ เท่ากับ yz นะคะก็คือ 9 นะคะ ส่วน xz ก็คือ 12 ค่ะ เราก็จะได้สมการหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องการ x y นะคะ ดังนั้นเราจะต้องกำจัด 24 ออกไปนะคะ ตอนนี้ 24 หารอยู่ เราก็จะต้องนำไปคูณนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ เราก็จะเหลือแค่ xy ค่ะ ฝั่งขวานะคะ เราก็จะได้เป็น 9 ส่วน 12 นะคะ คูณ 24 ค่ะ ตัวนี้ตัดทอนได้นะคะ เราก็ตัดทอนกันเลยนะคะ 12 1 เป็น 12 นะคะ 12 2 เป็น 24 นะคะ ดังนั้น xy ของเรานะคะ ก็จะเหลือ 9 คูณ 2 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 18 นั่นเองค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะว่าส่วนของเส้นตรง xy ของเรานะคะ มีความยาวเท่ากับ 18 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหาความยาวของส่วนของเส้นตรง yu นะคะ เราก็มาเลือกอัตราส่วนใหม่นะคะ แต่ว่าครูขอคง yz ต่อ xz ไว้นะคะ และเลือกเพิ่มก็คือ zx ต่อ zu ตัวนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็น yz นะคะ ต่อ xz ค่ะ เท่ากับ zx ต่อ zu ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็แทนค่าลงไปนะคะ yz ก็คือ 9 ค่ะ xz คือ 12 zx ก็คือ 12 เช่นเดียวกันค่ะ และ zu ก็คือ yu บวก 9 นะคะ จากนั้นเราก็แก้สมการหาค่า yu นะคะ ครูก็จะคูณไขว้ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เป็น 9 คูณ yu บวก 9 ค่ะ เท่ากับ 12 คูณ 12 นะคะ จากนั้นก็แจกแจงคูณให้เรียบร้อย ก็จะได้เป็น 9yu ค่ะ บวก 9 9 81 นะคะ เท่ากับ 12 คูณ 12 ก็เป็น 144 นะคะ จากนั้นก็จะกำจัด 81 นะคะ ตอนนี้ 81 บวกอยู่ก็นำไปลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 9yu นะคะ เท่ากับ 144 ลบ 81 ค่ะ เราก็จะได้ว่า 9yu นะคะ เท่ากับ 144 ลบ 81 ก็จะเหลือที่ 63 นะคะ เราอยากได้ yu เราก็ต้องกำจัด 9 นะคะ ตอนนี้ 9 คูณอยู่เราก็นำ 9 ไปหารนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น 63 หารด้วย 9 นะคะ ดังนั้น yu ของเรานะคะ ก็จะมีค่าออกมาเป็น 7 นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็หาความยาวของส่วนของเส้นตรง xy และส่วนของเส้นตรง yu ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะ นั่นก็คือความยาวของส่วนของเส้นตรง xy เท่ากับ 18 เซนติเมตร และความยาวของส่วนของเส้นตรง yu เท่ากับเซนติเมตรนั่นเองค่ะ
สุดท้ายนะคะครูก็มีแบบฝึกเสริมทักษะให้นักเรียนลองกลับไปทำดูเช่นเคยนะคะ ข้อที่ 1 ของเรานะคะ จากรูปกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง DE นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง BC นะคะ และมี AD ยาว 4 เซนติเมตร DB ยาว 3 เซนติเมตร และ CE ยาว 4.5 เซนติเมตรนะคะ จงหาว่า ส่วนของเส้นตรง AC ยาวกี่เซนติเมตรนะคะ และข้อที่ 2นะคะ จากรูปกำหนดมุม ADE มีขนาดเท่ากับมุม ACB นะคะ AD ยาว 12 หน่วย DB ยาว 3 หน่วย และ AE ยาว 10 หน่วยนะคะ จงหาส่วนของเส้นตรง EC นะคะว่ายาวกี่หน่วยนั่นเองเห็นไหมคะ การบ้านของเราจะคล้ายๆกับโจทย์ที่ครูยกตัวอย่างในวันนี้เลยนะคะ ลองกลับไปทำดูว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะคะทำเสร็จแล้วนำมาส่งคุณครูเพื่อจะตรวจให้นักเรียนอีกทีเนาะว่านักเรียนทำถูกหรือไม่อย่างไรนะคะ และในวันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ